ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวพิเศษของเรานะคะนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดระนองคุณโอพรชัยวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปเช่นกันนะคะตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณโอพรชัยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
วันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากทางพื้นที่ของกระบุรีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปดูในบริเวณของบ้านในกลางตำบลจปรเข้ามาด้วย
ครับก็เป็นจุดที่ทางทหารจาก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 นำโดยพันเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ผบชก. 125 นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ตรงนั้น นะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ประสาน งาน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ณจุดนั้นนะฮะ
จุดที่เข้าไปเป็นพื้นที่ของบ้านในกลางใช่ไหมคะจุดที่ไปตั้งอยู่เนี่ย
ครับผมหมู่ที่ 9 ตำบลจปรฮะ
หมู่ที่9 บ้านในกลางตำบลจปร
แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดชายแดนนะฮะจุดชายแดนจะมีทหารอีกชุดหนึ่งที่ ตึงกำลังอยู่ที่จุดบริเวณชายแดน แต่ว่า
อืม
สภาพหรือว่า เขาเรียกว่า สภาวะการมันไม่ได้ตึงเครียดนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ตึงเครียดแต่อย่างใดเพราะว่าทหารไทยกับทหารพม่าก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่นะฮะ
คือบ้านเราจริงๆชายแดนบ้านเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่มันรุนแรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับ ครับ
ค่ะ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทางพันเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ด้วยวันนี้นะครับว่า
ค่ะ
จุดบริเวณดังกล่าวที่มีปัญหาเนี่ย คนไทยเนี่ยเคยถูกทหารพม่าจับมาแล้วพร้อมเครื่องเลื่อยยนต์เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ทางการพม่าก็เคยทำหนังสือประท้วงเรื่องที่ราษฎรไทยบุกรุกเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าฝั่งพม่าแล้วด้วย
ค่ะ
นะฮะก็ทางการไทยโดยทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งปกครองเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบมาโดยตลอดว่าตรงไหนเป็นของไทยตรงไหนเป็นของพม่า
อืม
นะฮะซึ่งคนในพื้นที่เองจะรู้ดี นะครับก็
แต่เห็นว่าคนที่บุกรุกเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่อย่างนี้เหรอคะ
เป็นคนนอกพื้นที่ซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเป็นผู้ที่มาซื้อที่ทาง จากซื้อต่อคนมาอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วเขาไม่ทราบเหรอคะว่าเป็นพื้นที่พม่าที่เข้าไปซื้อคือคนที่ซื้อเนี่ย
ก็ บางคนก็อาจจะทราบบางคนก็อาจจะไม่ทราบนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ ล่าสุดเองเนี่ยนะก็ได้มีการตกลงกันนะฮะประชุมกันระหว่างไทยกับพม่าบอกว่าให้ราษฎรไทยทั้งหมดพร้อมกับเครื่องจักรทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยออกมาจากพื้นที่ภายก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็คือมีการประกาศประชาสัมพันธ์ออกไปก็ปรากฏว่ายังมีบางส่วนนะฮะที่ยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่ยังคงทำเกษตรกันต่อไป
อืม ค่ะ
ล่าสุดก็เมื่อคืนวันที่ 4 ที่ผ่านมาทางท่านพันเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ก็ได้บอกนะครับว่าทางทหารพม่าจำนวนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ เข้าไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าว นะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีการควบคุม เขาเรียกว่าเป็นการควบคุมนะยังไม่ได้มีการจับกุม
ควบคุมตัวอย่างนี้นะ
ควบคุมตัวเอาไว้กักบริเวณเอาไว้
ค่ะ
นะฮะประมาณ 60-80 คนโดยประมาณ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปรากฏว่า ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาจนถึงเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะก็มีผู้คนที่หลบหนีจากการถูกควบคุมคือ
ค่ะ
ตอนที่เขาจับได้ก็จับที่ถูกจับได้ก็จับไปถูกไหมฮะ
แต่ว่าที่หลบหนีเข้าป่าใช่ไหมคะอ่า
ก็ควบ คุมตัวไว้ใช่ไอคนที่วิ่งหนีหรือว่าคนที่อยู่บนยอดเขาที่ไม่ถูกจับเนี่ยก็ ซุ่มตัวอยู่คืนหนึ่ง
อืมค่ะ
กับวันหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทยอยออกมาเมื่อเช้านี้ก็จนถึงตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ50
ค่ะ ค่ะ
คนแล้วฮะ
อืม
ที่ออกมานะส่วนที่ถูก ควบคุมตัวไว้ก็ที่ท่านบอกจำนวนเอาไว้ประมาณเกือบ80 คน
ค่ะ
นะแต่ว่าตอนนี้จำนวนที่แน่นอนนี่ยังไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่กันแน่
ค่ะ
นะแต่ว่าท่าน
แต่ว่าค่ะ
เมื่อสักครู่นายอำเภอให้สัมภาษณ์ว่าประมาณ48 คน
ที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่นี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คือตอนนี้เขาทหารพม่าเนี่ยเข้าไป ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่เนี่ยคือเขาไม่ได้ไปพื้นที่ที่คนเขาอยู่ที่ประชาชนเข้าไปบุกรุกอยู่คือไม่ได้อยู่ เป็นหมู่เหมือนกับหมู่บ้านแล้วก็อยู่รวมๆกันนะฮะมันจะกระจายกันอยู่
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคือสวนนี้มีบ้านหลังนึงสวนนี้มีบ้านหลังนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะค่ะ
คือมันไม่ได้เป็นภาพที่น่ากลัวเหมือนกับว่าทหารพม่า ตีโอบล้อมเป็น100 คนแล้วไป จับคนไทย80 คนอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ไงฮะ
อาๆค่ะ
คือจุดหนึ่งก็จับได้ 4-5 คนอีกจุดหนึ่งก็ได้จับได้4-5 7-8 คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นบ้านหลังๆที่กระจายกันอยู่ฮะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่า ก็มีบางจุดครับที่มีปัญหา
ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจออาวุธสงครามกับยาเสพติด
อืม
เป็นการแทนที่จะมีการจะปลูกเฉพาะ ยางพาราหรือปาล์มเนี่ยปรากฏมีปลูกฝิ่นด้วยเฮโรอีน
อ๋อค่ะ
กัญชาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา
ซึ่งเป็นสารที่เป็นสิ่งที่จะเอามาทำยาเสพติดได้
ค่ะ
มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้อยู่ว่าในส่วนของคนไทยที่บุกรุกเข้าไปทำงานเกษตรเนี่ยทางการไทยเนี่ยจะมีการเจรจาพูดคุยกัน เพื่อนำตัวกลับมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะขอให้นำเด็กกับผู้หญิงออกมาก่อน
ค่ะ อืม
ในส่วนของ จุดที่มีเรื่องของอาวุธสงครามกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยให้ดำเนินการตามกฎหมายพม่าเลย
ค่ะ ถ้าจุดที่เราพบอาวุธสงครามกับยาเสพติดนี่มีจำนวนคนมากน้อยไหมคะขนาดไหนคะ
ยังไม่ทราบจำนวนฮะ
ยังไม่ทราบจำนวนใช่ไหม
ครับผมแต่ว่ามีแน่นอนฮะ
แต่ว่ามีแน่ๆใช่ไหมคะ
ครับผมมีแน่นอนฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็ เป็นที่สังเกตนะฮะว่าทหารพม่าเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย ราษฎรไทยนะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยมันมีข่าวลือนะคะคุณพรชัยคุณโอคะมียิงตายบ้างบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ยืนเข้าไป
ครับ ก็เท่าที่สัมภาษณ์คุณที่ออกมาได้คนหนึ่งคุณลุง ท่านบอกว่าไม่มีการ ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อืม
ท่านบอกอย่างนั้นก็คือผู้ที่หลบหนีออกมาได้ฮะ
ค่ะก็ไม่ได้มีการยิงอะไรแต่ประการใดก็คือเข้าไปควบคุมตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมฮะ
อืมอืม
แต่ว่าจุดที่มันมีอาวุธสงครามกับยาเสพติดนี่ผมไม่แน่ใจนะ
แล้วเห็นว่าค่ะ อ๋อ
แต่ในส่วนที่เป็นราษฎรทั่วไปเนี่ยคือการควบคุมตัวธรรมดา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเห็นว่าก็มีการส่งล่ามเข้าไปเพราะหลายคนก็เป็นห่วงว่า
แล้วก็ ใช่ครับตอนนี้มีล่ามพม่าอยู่ในพื้นที่แล้ว
ค่ะ
ล่ามพม่าไทยพม่า
อืม
ก็จะมีการในเพราะตรงมีการตอนนี้มีการวิทยุคุยกันระหว่างไทยกับพม่า
ค่ะ
คือถ้าไม่เจอกันเนี่ยเขาจะวิทยุคุยกัน
แล้วอย่างวันนี้ที่คุณโอเข้าไปตรงจุดที่พันเอกพรศักดิ์อยู่เป็นที่ตั้งของเรากับท่านนายอำเภอเนี่ยมีทหารของพม่าเนี่ยมาคุยกับเราไหมคะหรือว่า
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
คุยทางวิทยุครับ
อ๋อคุยทางวิทยุใช่ไหมคะ
ครับผมคุยทางวอฮะเพราะว่าวิทยุโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้อะไรก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ตึงพื้นที่กันอยู่แล้วก็ ไม่ให้ราษฎรไทยเดินทางผ่านจุดนั้นเข้าไปแต่จุดนั้นไปเขาจะบล็อกไว้เลย
อืม
ครับใครที่จะไปสวนไปไร่ก็ไม่ให้ไป
อืมก็รอดูสถานการณ์จนกว่าจะคลี่คลายไปก่อนอย่างนี้นะคะ
ประมาณนั้น ครับผมก็คาดว่าน่าจะมีอะไรก็เห็นบอกว่า คาดว่าน่าจะปล่อยตัวผู้ที่ไม่มีปัญหาได้ออกมาทั้งหมดนะฮะ แต่ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของอาวุธกับยาเสพติดก็คงจะมีปัญหาต่อไป
อืม อืม
ในเรื่องของการต้องดำเนินคดีของทางการพม่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะก็ต้องรอเจรจานะคะคาดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าคำตอบ
ครับ
<laughs> ที่ดีออกมาด้วย
ครับผมแล้วก็ท่าน พันเอกพรศักดิ์ก็ฝากมาด้วยนะว่า
อ่า
ฝากถึงพี่น้องประชาชนเลยฮะเชื่อทางการครับให้เชื่อผู้ใหญ่บ้านเชื่อนายอำเภอที่เวลาออกประกาศเตือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าอย่าไปบุกรุกบ้านเขามีพรมแดนมีขีดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วถึงแม้ว่า ทหารพม่าจะไม่จับกุมก็ตามเนี่ย ต่อให้ตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยก็ตามคุณก็ถูกจับกุมอยู่ดีเพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่า
อืมคือสภาพที่เข้าไปตรงนั้นคือมันเป็นป่าใช่ไหมคะ
คุณ ใช่เป็นเขตอุทยานนะฮะหรือเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วคุณไปบุกทำไร่ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยยังไงคุณก็ถูกจับถ้าไม่ถูกทหารพม่าจับก็ถูกทหารไทยจับ
คือมันก็ผิดอยู่แล้วไปบุกป่าอย่างเงี้ยบุกรุกป่านะคะค่ะ
ผิดฮะ ถูกต้องครับพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่อนุรักษ์ครับ
อืม
นะฮะเพราะงั้นคือ สรุปก็คือว่า ยังไงคุณก็ถูกจับอะ
ค่ะ
ต่อให้เป็นแผ่นดินไทยหรือแผ่นดินพม่าก็ตามคุณบุกตรงนั้นคุณไงคุณก็ถูกจับ
ค่ะค่ะ อืม
นะฮะก็เลยฝากท่านก็เลยฝากมาบอกว่าเชื่อทางการบ้างเวลาเขาเตือนเวลาเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนในท้องที่เขาจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตรงนั้นเขาจะไม่เข้าไปหรอกฮะ
นี่ก็
ยกเว้นคนที่รับจ้างไปปลูกยางอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อืมอืมอืม
คือในท้องที่ไปรับจ้างเข้าไปรับจ้างข้างในปลูกยางปลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพอจะทราบข้อมูลไหมคะว่าอย่างโอเคละชาวบ้านที่เขาไปซื้อเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่รู้
ครับ
ว่าเป็นพื้นที่อะไรแล้วนายทุนอะไรที่เข้าไปเนี่ยพอจะทราบไหมคะว่ามาจากไหนเป็นยังไง
ฮะ ก็เห็นเท่าที่ท่านบอกมาก็มาจากกระบี่สุราษฎร์นครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มาจากต่างพื้นที่กันเยอะ
คือนายทุนเนี่ยจะเข้าบุกไปจับจองพื้นที่ เอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมีการบอกขายต่ออย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมันมีทั้งนายทุนด้วยแล้วก็ในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเมื่อนานมาแล้วอะฮะ
อ๋อ
ที่เคยไปจับจองเอาไว้แล้วก็พอเขาประกาศบอกว่าจุดนั้นเป็นของพม่าปุ๊บก็ถอนกลับมาแต่ก่อนจะถอนก็ขายที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งจากการพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงนะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ได้หลายแปลงอยู่เหมือนกัน นะฮะแล้ว
รวมพื้นที่เนี่ยพอจะทราบไหมคะจำนวนที่บุกเข้าไปเนี่ยเป็นพัน
ก็
ไร่
เท่าที่เขา บอกกันมานะฮะว่าที่เขาบุกจับเนี่ยประมาณ 4,000 ไร่ แต่
4,000 ไร่
ชาวบ้านเขาบอกว่าแถวนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10,000 ไร่
ค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 10,000 ไร่แต่ว่าที่จับกันได้อยู่ตรงนั้นประมาณ 4,000
จำนวนไม่น้อยนะพื้นที่ป่า
เยอะครับผม
คือถ้าเราไม่คิดแบ่งแยกเรียกว่าประเทศไหนประเทศไหนเนี่ยถ้ามันเป็นภูเขามันเป็นป่าเนี่ยมันก็ย่อมที่จะเป็นต้นน้ำของคือของเราไม่ต้องมาแยกว่าประเทศไหนประเทศไหนเราควรจะรักษาเอาไว้อย่างนี้นะ
ซึ่งก็ มันเป็นป่าฮะ ถูกต้องครับ ฮะ ใช่ครับ มันเป็นพื้นที่ที่ทางสองประเทศเนี่ยต้องช่วยกันดูแล
ค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ให้กำเนิดแม่น้ำ นั้นแม่น้ำในกังมีเหนือมีใต้มีนอกมีบนด้วยมีสองเส้นนะฮะที่จะมีเป็นตัวกำเนิดแม่น้ำด้วย
ค่ะ อ่ะค่ะ
นะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะคะทั้งเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ทั้งเรื่องของ
ครับ
การไปทำอะไรในพื้นที่ที่มันเป็นชายแดนนะคะ
นะฮะครับผม
ก็สรุปก็คือพรุ่งนี้ก็คงจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะปล่อยตัวออกมาได้บ้างหรือเปล่านะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโอพรชัยมากๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นผู้สื่อข่าวพิเศษให้กับอสมทระนองของเราด้วยนะคะคุณพรชัยเอี่ยมโสพลนายกสมาคมสื่อมวลชนระนองวันนี้ก็ลงพื้นที่ไป ก็คงต้องรอนะคะดูในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของการควบคุมตัวเอาไว้นะคะ ท่านนายอำเภอบอกว่าน่าจะสักประมาณ48คนนะคะที่อยู่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีเด็กแล้วก็กลุ่มผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านมาได้ก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ก็ติดตามกันมาตลอดทั้งวันด้วยนะคะทั้งในส่วนกลางเองนะคะกองทัพบกกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมนะคะก็มีการเจรจาเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนไทยในจังหวัดระนองพื้นที่รอยต่อของเราตรงนี้ก็แจ้งรายงานให้กับคุณผู้ฟังพรุ่งนี้ก็ติดตามสถานการณ์กันได้ต่อนะคะ ได้ต่อนะคะ